โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผม shiro Kung จะเรียกว่า shiro ก็ได้นะครับโอเคก็วันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามีวัยรุ่น Blox Fruits นะครับแล้ววัยรุ่น Blox Fruits ที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับเขามาขอแบบว่ามาขอชนตี้ด้วยนะครับชนตี้55 ใน RoV นะครับนะก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเด็กชายหมีแข็งนะครับนะซึ่งถ้าเกิดใครที่อยู่วงการพวกกลุ่มซื้อขายใน Roblox เนี่ยก็จะรู้จักเขานะครับเขาเป็นแอดมินกลุ่มแล้วก็เป็นแอดมินรับกลางทั่วๆไปเนาะเป็นพ่อค้าขายรหัสอะไรพวกนี้อยู่ตามกลุ่ม Community Blox Fruits นะครับนะเขามาขอชนตี้55 ด้วยสนุกสนุกขำๆนะกระชับมิตรนะครับก็คือคลิปนี้ผมอัดดองไว้นะครับนะ1อาทิตย์ได้นะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมได้เลยนะครับนะซึ่งตอนแรกเนี่ยจะแข่งเป็นโบ3นะครับนั่นก็คือ best of 3ใช่ป่ะแล้วก็ผมจำไม่ผิดนะเขาน่าจะอ่านกันอย่างนี้เนาะก็คือ2ใน3นั่นเองนะแต่ว่าเนื่องจากว่าฝั่งเขาเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งวัยรุ่น Blox Fruits เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีเวลาจำกัดนะครับนะก็เลยได้แค่เกมเดียวนะก็คือเขาต้องนอนประมาณนี้ดีกว่าก็ฝั่งผมเนี่ยจะแบนเป็นอาญากับลิเลียไปก่อนเริ่มแรกซึ่งน้องผมให้น้องๆผมเนี่ยให้เขาให้แบนไอลิเลียนานะครับก็เลยจัดลิเลียนากับอาญาไปก่อนนะฝั่งเขาว่าแบนลูอี้กับโอเมก้านะซึ่งผมก็คิดไว้แล้วล่ะนะครับแล้วว่าจะต้องเป็นตีมี่นะครับเนื่องจากว่าตีมี่หลุดแบน นะครับเพื่อนผมก็เล่นไวโอนะซึ่งผมทีมผมเนี่ยผมลืมบอกไปว่ามีน้องผม3คนแล้วก็มีเพื่อนผมคนนึงเพื่อนผมเล่นไวโอนะครับนะไวโอนี่ก็รุ่นเดียวกับผมนะครับที่เหลือก็น้องๆผมหมดเลยเขาเปิดยีน่ากับสจวตมาครับซึ่งเอาอีลินไปกลางซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าไอคลิปเนี้ยผมอัดดองไว้หลายอาทิตย์แล้วนะครับ 2-3 อาทิตย์ได้ซึ่งผมก็
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมมาอีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่99 บาทนะครับผมต้องบอกเลยว่าตอนนั้นผมยังเล่นตีมี่ไม่ค่อยเก่งมากนะครับเนื่องจากว่า 2-3 อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งเล่นตีมี่ได้ไม่นานนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเล่นตีมี่ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ในคลิปนี้นะในคลิปนี้คือช่วงนั้นยังเล่นตีมี่ไม่ค่อยอะไรมากนะครับนะก็แบบว่าเล่นได้ไม่กี่เกมนะแต่ปัจจุบันนี้เล่นตีมี่มากขึ้นแล้วนะครับนะคือถ้าเกิด step การเล่นตีมี่ผมอาจจะดูแปลกๆหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นตีมี่บ่อยนะครับคือเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่กี่เกมว่างี้ดีกว่านะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมอาจจะตัดไปบางช่วงนะตัดไอตอนแบนตัวแล้วก็ดับตัวไปนะครับนะฝั่งผมก็แบนคีร่ากับซานิสเพิ่มนะซานิส roam นะแล้วก็ฝั่งเขาก็แบนฟอร์เรนกับทูเลนเพิ่มมานะครับนะแล้วก็เปิดมาเป็นอิกกี้นะครับนะแล้วก็สกัดนะซึ่งฝั่งเขาก็ดับมาหลอดมาแก้สกัดนะแต่ว่า ฝั่งผมเนี่ยน้องพีเนี่ยดีเมนเทียเนี่ยเขาลังเลอยู่ว่าจะเอาอ้อยดีไหมหรือเอาเอรันดอร์ดีนะครับเนื่องจากว่าฝั่งเขา fighter เยอะนะหยานยีน่ามาลอตอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเจอสจวตเจออีลินเอรันดอร์จะเล่นยาก late game นะครับ ก็คือเขา draft แก้ทางค่อนข้างเป็นเลยนะครับก็อิกกี้ draft แก้สจวตอะไรอย่างงี้นะครับก็ถือว่าโอ้โห draft มันเป็นนะครับฝั่งเขาก็เอามาลอตมาแก้สกัดนะ ต้นเกมผมก็จะคิดแผนที่จะไปเติมเพื่อนผมก่อนนะครับขออภัยลิ้นพันนะครับเพื่อนผมก็บอกให้ผมมานะให้แบบว่ามายืนใกล้เพราะว่าตีมี่ถ้าเกิดยืนใกล้เพื่อนเนี่ยมันจะเพิ่มเงินนะครับถ้าจะไม่ผิดเพิ่มเงิน 25% มากจะไม่ได้นะครับนะแล้วมันจะเลี้ยงให้ carry รวยเร็วนะครับสำหรับตีมี่นะแล้วตอนแรกเนี่ยจะหวัง first blood ด้วยแต่ว่าผมรีบโผล่ไปหน่อย นะครับก็เลยไม่ได้ first blood นะครับจริงๆเนี่ยเวลาผมเล่น roam เนี่ยผมก็จะไปกลางแม่น้ำก่อนไม่ใช่กลางแม่น้ำไปเล่นกลางไปช่วย mage เคลียร์กลางก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นตีมี่นะครับนะเข้า wave กับไวโอก่อนเผื่อให้ไวโอรวยขึ้นนะครับ wave หนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ลงมาเติม mage เลยนะ mage ก็เป็นน้องฮอตนะครับตอนแรกน้องฮอตเนี่ยจะเล่น offlane แล้วนะแต่ว่าลืมเปลี่ยนตำแหน่งกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรน้องฮอตเขาก็เล่น mage ได้เหมือนเดิม โอเคก็ตอนนี้ก็มาพยายามวิ่งวิ่งดูป่นป่าเขานะครับด้วยความที่ว่าฝั่งเราตัวต้นเกมค่อนข้างเยอะนะครับนะก็เลยมาเดินอย่างนี้ได้นะฝั่งเขาก็ late game เยอะอยู่นะครับนะหยานอีลินอย่างเงี้ยนะครับสจวตก็กลางๆเกมนะก็เลยมาเดินอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้า late game กลางเกมมาเนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่จะระวังนิดนึงนะผมก็ออกเป็นรองเท้ามาก่อนนะเพราะว่าจะได้วิ่งไปเติมเลนทันนะแล้วที่เหลือก็จะขึ้นเป็นของลมเต็มๆละวางอย่างนี้ดีกว่าจังหวะนี้ก็ต้องขึ้นมาเอาดูมังกรนะครับนะเพราะว่ามังกรจะขึ้นก็ขึ้นมาเลน carry ก่อนซึ่งเขาจบบนเขาต้องมามังกรแน่ๆนะครับอ้อยผมก็มาเลนบนเตรียมแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูยังไงจังหวะนี้โอ้เอาแล้ววิ่งอันนี้วิ่งรอบไปก่อนนะซึ่งผมยังไม่เปิด fight นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดรีบเปิดเนี่ยเดี๋ยวจะซวยเอาได้นะครับก็ต้องดูเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนอยากเอามังกรก่อนหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ call กันนะครับแล้ว น้องๆผมเนี่ยเขาบอกว่าให้โฟกัสมังกรก่อนนะครับนะซึ่งอันนี้ผมต้องบอกแล้วผมมาพากย์เสียงที่หลังนะก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงการ call เกมอะไรกันนะครับซึ่งโซน 5-5 ครั้งนี้คือ call เกมกันอยู่แล้วนะครับนะฝั่งเขาต้อง call เกมกัน 5-5 นะอันนี้ก็ผมก็ call เกมกันโฟกัสไปที่มังกรก่อนเอาวิ่งโซนๆล่อๆอยู่นะครับก็ยังไม่ได้เข้าเหมือนเดิมนะคือเกมนี้บอกเลยว่าสกอร์ฆ่ากันน้อยมากนะครับน้อยจริงผมพูดเลยเขาตดไปทีนึงก่อนนะโอเค นะครับ คือจังหวะไหนที่แบบว่ามัน skill 1ตดเบิ้ล2ไม่ได้โอ้ย first blood สวยครับผมก็จะไม่ตดเบิ้ล2โอ้โหอันนี้เกือบเบิ้ล2แล้วผมรีบตดไปหน่อยตีมี่เนี่ย skill 1อ่ะถ้าเกิด หลอดมัน เกินไอเนี่ยนะครับนะมันแบบว่าลดไปจะหมดขีดแล้วอ่ะมันจะมีหลอดบอกอยู่เห็นป่ะนะครับนะมันจะตดได้เบิร์น2นะครับนะเห็นไหมถ้าเกิดไอหลอดมันเกินเส้นไอขีดไอตรงนั้นไปอ่ะนะครับนะมันก็จะตดได้เบิร์น2แต่ว่าอุ้ยลินเปิดตีเลยเหรอแต่ว่าอีลินต้นเกมยังไม่ค่อยแรงมากกะจะเข้าไปฟิกตดแล้วก็กดชุบนะครับนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับกลัวแบบว่าพลาดด้วยนะครับก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจช็อตนี้นะครับก็เลยยังไม่ใส่สุดมากเนาะเดี๋ยวเรารีกลับไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราตัดกลับมาตอนที่ reset โอเคมาเรากลับมาเลนกลางเหมือนเดิมฮะแล้วตอนนี้จังหวะนี้ยังไงครับสกัดเข้าไปเปิดแล้วแล้วผมเกี่ยวเข้าไปตดทีนึงแล้วก็จะตดเบิร์น2เรียบร้อยครับยีน่าตายก็นี่นะก็ที่ผมบอกไปนะครับตีมี่มันตดเบิร์น2ได้นะเผื่อน้องๆคนไหนที่ติดตามผมมาจาก Blox Fruits แล้วแบบว่ายังเล่น RoV ยังไม่รู้ trick อะไรเยอะไอ้ก็เป็นอีก <coughs> skill หนึ่งของตีมี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องอยู่กับ YO แล้วนะครับแล้วอยู่กับ carry แล้วเพราะว่า YO เนี่ยเขาแรงช่วงกลางเกมเหมือนกันนะครับนะก็ต้องอยู่ให้เขาได้เงินไปตีมี่อยู่เหมือนเดิมฮะตีมี่อยู่ใกล้เพื่อนเนี่ยจะได้ช่วยให้เพื่อนเนี่ยรวยเร็วขึ้นไม่กล้าตดฮะเนื่องจากว่าอีลินเขาอยู่ด้วย แล้วเลนฝั่งบนเนี่ยเขาเพื่อนเรายังไม่ค่อยมานะเนื่องจากว่าอ้อยเนี่ยเรากำลังฟาร์มอยู่ แล้วน้องฮอตก็ต้องเคลียร์กลางด้วยก็เลยไม่ได้เปิดเมื่อกี้นะครับนะเราอยู่กัน2คนนะครับเขาอยู่3เนาะแต่จังหวะนี้ยังไงแล้วโอ้โหเกี่ยวไม่โดนนะไม่งั้นได้ตดเลยนะเมื่อกี้โอ้โห แหมเราก็ชอบกักฟิกด้วยไม่รู้เป็นไรนะครับจริงๆถ้าช็อตเมื่อกี้ผมไม่กักฟิกก็น่าจะได้นะครับแต่เลนล่างนี่คือกดหนักเลยครับสกัดกดยีน่าหนักเลยนะ นะครับถือว่าสวยถือว่าสวยอันนี้มาโซนมังกรให้เพื่อนก่อนแต่ว่าเพื่อนไปเล่นล่างกันนะครับเราอยู่ตรงนี้3เอาไม่ได้นะป่าเขาไปเล่นล่างนะแต่ว่าตอนนี้ต้องลงไปรับก่อนจะรับทันไหมเนาะยังไงหยานมาแล้วอ้าวยังไงจังหวะนี้รับทันนะไม่ต้องกดชุบโอเค ตึงนะเนี่ยนะครับวัยรุ่น Blox Fruits นี่ตึงใช้ได้เหมือนกันนะฝั่งเขาเอ้ยตอนนี้ช็อกแล้วครับจังหวะนี้ยังไงโอ้โหกดชุบนะครับโอ้แล้วเขาไม่เข้าต่อด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวก็โอเค ยังชุบตัวเองได้อยู่เอ้ยจังหวะนี้สจวตมาแปะกดล้างให้น้องฮอตนะครับเรียบร้อยนะรอดมาได้แล้วก็บังให้ทีนึงขึ้นกันยากนะครับแล้วหยานไอ้นี่เจาะเกาะแรงด้วยนะครับ late game แล้วกดชุบไปก่อนทีนึงยังไงจังหวะนี้โอ้โหแล้วฟิกออกเลยครับฟิกออกเลยแล้วกดล้างทีนึง จังหวะนี้ยังไงครับแล้วอิกกี้น้องฮอตโอ้โห ยังไงรอดครับผมโอ้โห บุญรอดเลยครับช็อตนี้แม่ เกือบไปแล้วจริงๆมาตัดตอนที่ reset มาแล้วนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้ขึ้นมารับเพื่อนนะเลนบนโอเคเพื่อนได้เลนบนนะครับเกมนี้บอกเลยว่าสกัด นะครับสกัดไอ้เจ้าใครวะมังกรน้องมังกรนะครับใช้ได้เลยครับกดเลนยีน่าได้ดีมากนะต้นเกม นะก็เล่นสบายเลยครับเลน off นะเพราะว่า off lane draft มาเกมนี้ไม่แพ้เลนนะก็ถือว่าโอเคไอ้จังหวะนี้เข้าแล้วนะครับยีน่าหยานเงี้ยยังไม่เข้านี่หว่าพูดผิดนะภาคผิด sorry นะครับยีน่าหยานอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สจวตก็แก้ทางไวโอได้นะครับก็ต้องกันเขาดีๆนะเพราะว่าความหวังกลางเกม late game เนี่ยอยู่ที่เขาจริงๆครับไวโอนะฝั่งเราต้นก็เยอะ ต้นเกมเยอะนะครับก็ late game ก็ต้องหวังเขาอะนะแต่ว่าอีรินเขาเปิด ulti เลยนะเอ้ยจังหวะนี้สกัดเข้าสวยครับแต่ว่ายังไงโอ้โหผมกดชุบไปก่อนเลยนะครับเผื่อเขาเข้าสุดโอ้โห ผมก็รีบชุบนะผมรีบชุบเกินไปนะครับผมคิดว่าเขาจะเข้าสุดนะเห็นเขาแบบว่าเลือดเหลือน้อยคิดว่าแบบเขาจะเข้าสุดโอ้ผมเสียชุบไปเลยฮะช็อตนี้ทีมเราว่าโอ้เสีย flick ไปด้วยนะครับ ต้อง flick ออกมาเลยฮะเมื่อกี้ แล้วก็ถอยครับเราโอ้เราถือว่าเราเป็นงานเป็นงานนะเป็นงานอะไรอ่ะ เอายังไง ครับจังหวะนี้ยังไงสกัดเข้าไปเปิดแล้วนะครับแล้วยังไงมาหลอดช็อกมาโอ้โหกดชุบสกัดไม่ทันนะครับ ขอโทษด้วยนะครับช็อตเมื่อกี้ โอ้ยตอนไอ้คอห้านี่คือแบบว่า <laughs> โดนน้องๆนะครับพี่ๆก็บอกเลยครับพี่ชุบไม่ทันเหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมชุบไม่ทันนะครับชุบไม่ทันจริงครับกะผิดคาดไปครับ แม่งใครจะไปคิดนะครับสกัดเลือดบาร์โค้ดอย่างนั้นแป๊บเดียวหายเลยครับชุบไม่ทันด้วยเสี้ยววิจริงๆนะโอ้โหช็อตนี้เสียดายเลยครับน้องพีนะครับเล่นอ้อยไปโดนยีน่า solo queue เลนบนนะครับจังหวะนี้ซวยแล้วเราเสียป่าไป object เราก็ไม่มีใครกด panic แล้วด้วยโอ้ยจังหวะนี้ต้องลั่น flick เลยครับต้องเสีย flick เลยเพราะว่าไม่งั้นนี่ผมอาจจะเจ็บกว่านี้ได้นะครับหรือเผลอๆถึงตายเลยด้วยซ้ำนะครับอาจจะเสียชุบเลยนะถ้าผมไม่ flick ช็อตเนี้ยผมคิดว่าเขาเปิด dark แล้วเว้ยก็เลยเดินไปโซนนะครับแต่ที่ไหนได้เขาดักนะครับหยานเขาดักแล้วกลายว่าแนวหลังนี่โดนกระจุยกระจายเลยนะครับคือช็อตนี้ผมคาดไม่ถึงเหมือนกันนะเพราะว่าเขาจะไอ้นี่นะครับนะว่าเขาจะล่อนะครับผมไม่คิดว่าเขาเปิดแล้วนะเพราะว่าฝั่งเราแบบว่าเสียป่าไปแล้วไงผมคิดว่าเขาจะเปิดเลยนะครับกับการว่าโอ้โหแม่งเกือบเลยนะครับนะแล้วช็อตนี้น้องพีกันบ้านได้ฮะแก้ตัวได้โอ้สวยครับจังหวะนี้ยังไง เนี่ยผมก็โซน L ซ้ายไอ้นี่ L ซ้ายนี่น่าไม่มีเลนโอ้โหเรียบร้อยครับแล้วกดชุบไปเลยครับเฮ้ยแต่เขาเสียหมดนะเอ้ยเรียบร้อยครับเขาเสียหมดแล้วอันตรง ulti อะไรเรียบร้อยแล้วด้วยหยาน ulti หมดแล้วครับมาหลอดก็ ulti หมดแล้วจังหวะนี้ยังไงครับน้องๆผมตอนนั้น call กันทีม5ที่ผมจำได้นะตัดสินใจเล่นกันแล้วฮะช็อตนี้นี่ครับไปแล้วครับสกัดค่อยเปิดแล้วแล้ว flick ออกมาทีนึงน้องพีอ้อยโหนเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้โหนเข้าไปเอาอีลินต่อแล้วได้อีลินมาด้วยแล้วยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหสจวต skill 2ไปแล้วน้องพีสับเกาะไม่ใช่เกาะเกิด สับเกาะเกิดทิ้งแล้วเป็นแข็งมาแทนนะครับนะโอ้โห เอาเรื่องนะครับคือเขาหมดแล้วนะครับนะหมดรอบ2ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้น้องมังกรเล่นสกัดนะครับเข้าไปค้ำนะ เขาก็เสีย ulti อีกรอบนึงเลยฮะอีลินก็คือหมด2รอบเลยกลับกลายเป็นว่าทีมเราเล่นได้ครับฉวยโอกาสเล่นได้เลยนะครับ ก็ถือว่าใส่หมดนะครับจังหวะนี้ยังไงแล้วเพื่อนผมกิ้งออกมานะครับนะยีน่าก็ยังค้ำอยู่แล้วยังไงครับโอ้โหแต่ก็สกัดก็โอ้โหโดนไม่เข้าเลยครับสกัดบอกกูยืนให้เลยจังหวะนี้นะครับแล้วก็ได้ยีน่าไปแล้วจังหวะนี้จะได้หยานอีกตัวหนึ่งไหมแต่ว่าจบบ้านเลยครับเรียบร้อยครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับเขาใส่ฝั่งผมหมดเลยนะครับแล้วก็คือผมกดชุบขึ้นมาเขาก็ยังใส่ต่อนะครับคือผมหลุดเดี่ยวไปเขาใส่ทุกอย่างใส่ผมหมดเลยนะเพื่อปิดผมนะครับก็เลยเป็นจังหวะฉาบฉวยเลยโอเคก็ขอบคุณ วัยรุ่น Blox Fruits นะครับคุณหมีแข็งด้วยนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับมาขอชนตี้นะครับนะถึงอาจจะไม่ใช่โบ3ไม่ใช่2ใน3ก็สนุกมากๆนะครับนะถือว่าลุ้นระทึกและกดดันมากนะครับนะคือต้องบอกเลยว่าแข่งชนตี้หรือว่าอะไรเงี้ยมันต่างจาก rank จริงนะสำหรับผมอ่ะ มันต่างนะครับนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะกดดันอยู่เหมือนกันแล้วผมเล่น roam ด้วยปกติผม main off นะครับนะผมมาเล่น roam ก็ค่อนข้างกดดันนะก็เวลาเพื่อนๆคอยย้ำคอยบอกอะไรเงี้ยมันกดดันนะครับนะก็ถ้าเกิดผมทำได้ไม่ดีขอโทษด้วยเนื่องจากที่ผมบอกไปว่า ไอคลิปเนี้ยผมเพิ่งเล่นตีมี่ได้ไม่กี่เกมนะแต่ปัจจุบันเนี้ยผมเล่นตีมี่เป็นแล้วล่ะแต่ว่าไอตอนนั้นน่ะที่ผมก็คือไอคลิปนี้นี่แหละนะครับนะยังเล่นตีมี่ไม่ค่อยอะไรมากนะครับนะก็เกิดมันขัดตาใครผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะซึ่งฝั่งหมีแข็งเขาก็ตึงมากๆนะอดีตซูกันทั้งตี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับนะที่มาชนกันนะครับนะฝั่งผมก็สุพีมทั้งตี้เช่นกันนะสุพีมชนสุพีมมันก็จะตึงๆนะครับนะตึงมากนะครับตึงเปี้ยเลยนะครับขอบคุณหมีแข็งมากๆนะครับเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม